สวัสดีครับพี่น้อง
แข็งไหม
บ่าวชาญบ้านเมืองเตยครับ
เออ
ผมพอกันตอนแรกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูพิเศษ เฮ็ดหยังมื้อนี้เชฟโต้ง
ผัดเผ็ดกบ
นี่ครับกบพี่น้อง คั่วเรียบร้อย ผัดเผ็ดกบครับพี่น้องใส่พริกไทยอ่อน นี่ครับเครื่องปรุงเครื่องแต่งเฮา
จักบาท
กะเพรา อันนี้พริกแกงครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องกับแกบสั้นดี อันนี้กับเขาเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นกับแกม เสียบตรงตำเครื่องครับพี่น้องกำลังตำเครื่อง เอามันแหลกนะเสียบ
อืม
อืมจังได มาใส่เป็นพ่วงรถ
เดี๋ยวอันนี้มันมันเน่า
อ๋อมันเน่าบ่
ก้านมัน
การมันเน่า
ดำ
การดำ
จังสีมันได้อยู่แล้วนี่ใส่เป็นพวงเลย
อืมอันนี้เป็นพ่วงเลยนะพี่นี่ นี่ครับพริกไทยกัน อยากเน่าเนี่ยยังไงแกะออกครับ ร้อนแรงครับพี่น้อง พริกไทยใส่พริกไทย กระเทยโอ้มาแมนกระชาย หัวกระชายพี่น้อง ซื้อวันนี้
สื่อสื่อ
อืมบ่นึกว่าเอาอยู่เทิงอันปลูกไว้ เป็นหัวบ่ท่านบ่
ว่ามันมันตายแล้วบ้านนี้
เป็นหัวบ่ท่านบ่
อืม เบายาวคนใดเดี๋ยวเอาแค่สิบสองนาที
โอเค นี่ครับพี่น้อง อ่าเสียบตรงตำเครื่องจะข้าวพี่น้อง คอยมาลงมือกัน
ได้อยู่เหมือนเดิม
มาพี่น้อง แล้วแล้วเทียบตรงตำเครื่องแล้วแล้วครับพี่น้อง นี่พร้อมพัดแล้วพี่น้องนี่ ข้างในกำลังซอย กระชาย ตรงที่พัดทางไหน ทางนั้นบ่ อ้าว นี่พี่น้อง
ตรงตัวนั้นพัดทางยิบที่เหลาทางกล้อง สุดกำลัง
มาทางทีนะเป็นสีแสงสว่าง อ่ะ พัดทันละเสร็จตรง มาเห็นครับ อืม อย่างครับกันยัง เอายังเนี่ย พี่เอาให้ ปรุงปรุงรส
น้ำตาลกับเมิดตัวนี้
ตาลไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วมันหมดแล้ว
ขาดว่าใดคือน้ำตาลนี่ครับ
ผงนัวเด้ ผงนัว
ปีกผงนัวอยู่พี่
ได้ยังหันบ่
ใส่ใส่มันเมิดทีละเป็นปุกๆไป
หัวเบิดแล้วมาใส่
อืม
ผัดเครื่องบ่เสียบตรง
อืม
หยิบเอาไหนมันเนี่ย
ไม่ได้บอก เนี่ย
บ่น่ะเอามาทางสองเลยไปทอดไข่
ผัดไข่เสริม
อืม
เออทอดเสร็จหอมนี่สุดยอดเลยแหล้ว
ผู้ใดว่าบ่กินหอมวะ มีคนบ่กินหอมอยู่หนึ่งอ่ะ ครับ
ว่าจะตอบออกมา
ผู้ใดบ่บ่กินหอม โอ้ถาเสียบตรงเอาเครื่องลงอยู่ได้ดิ
แต่มันบ่ทันร้อน
บ่บ่ทันฮ้อนบ่
ไปมาไหนไปกันเลย
ใส่ตัวกันบ่บ่คุงไปตำ
อย่าลืมน้ำตาลด้วยครับ
บ่ได้เอากระปุกไปเด้
เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาเลยทอดไข่ด้วย มันก็ไปทางเครื่องมัน
เอาเสียบตรงลงเลย โอ้ บ่ฮ้อนจังได๋ส่งฮอดที่ล่ะ ต้องเบิ่งที่ล่ะ อย่าเผาอย่าเผา เสียบตรงเอาบ่พัดก่อนเนาะ กลับไปเทน้ำใส่โคกก่อนเว้ย
เอา
มันล่ม แก้ว เอามาทางนี้แหละ แก้วคักอือหือนั่งที่ทางครับพี่น้อง พอได้เยอะพอได้เยอะ หอมมากเลยพี่น้อง หอมแบบสมัครอ่ะ นี่ถึงเครื่องถึง
มีพริกถึงขิง
นี่ครับพี่น้อง นี่ละผัดเครื่องใหม่ๆในกระทะคนกระทะอย่างนี้แหละ มันหอม นะขูดจังหน่อย เอาลงเลยเสียบตรง เครื่องพ่อครบหมดละ
นี่
เครื่องเป็นละพ่อครบหมดละ
จักคือกัน
นี่แหละ เครื่องเอาดีๆแล้วเสียบตรงอย่าให้ล้นนะ โอ้ปวดขนาดพี่น้อง
รสดี
กดดูอ่าทางนั้นสิไปทอดไข่ครับพี่น้อง ไข่เสริมจังหน่อย นี่แหละอิ่มอยู่หรอกแต่ทอดไข่เสริม
ซอส
ซอสปรุงรส ตาเขียว ปลาแดกอยู่บ่ ทอดไข่ใส่ปลาแดก
ดาดีไปน้ำ
อ๋อเสียบตรงบ่กินบ่ ใส่ปลาแดกนัวเด้ มาลองเบิ่ง
มันก็ยังอยู่นั่นดี
อืม ผัดใส่เครื่องผัดกบใส่เครื่องหอมๆพี่น้องเอ้ย มันสุกพุ่นละค่อยจั่งปรุง อืม มีคำหันแล้วพี่น้อง กบตลาดบ่เฮา
เออ
จักบาท
คนละ
โลละเท่าใด บ่กบมัน
โลละร้อยสี่สิบห้าบาท
อืม ซื้อมาเฮ็ดกินเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่กรุงเทพ บ่มีก็ตลาดที่เวทครับพี่น้อง โปรโมทโปรโมท มาโลดคันบ่ย้านโควิดอ่ะ <laughs> ใส่แมสครับพี่น้องไปใช้มาใส่ใส่แมส
ด้วยความห่วงใยจากบ่าวอินดี้
เดี๋ยวก็มองใหญ่จากเบาอินดีครับพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปช่องเจ้าของครับพี่น้องก็เป็นตากล้องให้เชฟซ่าน บ่ค่อยได้กิน <laughs> กินก็เมื่อย ขี้คร้านถ่าย เนาะจั่งใดเชฟโต้ง
ครับจะข้าวนึง
สักข้าวหนึ่งเนาะ
โอเค
ผัดจนกบสุกจะข้าวหนึ่งครับพี่น้องค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเชฟโต้งยังสิเติมน้ำล้างโคกลงไป พาแล้วพี่น้องผัดได้ที่แล้วครับพี่น้องเบิ่งพุ่นอ่ะเป็นตาแซ่บขนาด เชฟโต้งเอาน้ำล้างโคกลงที่เด็ด ผัดสีน้ำหลายๆนิดหน่อยพี่น้อง พอได้หาดเขา เขาเจ้าบ่มื้อนี้
แมน
โอเค โอ้ ตากล้องกลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีก <laughs> โอ้น้ำลายแตกพี่น้อง
รอสักครู่รอสักครู่
นี่แหละครับเมนูง่ายๆมื้อนี้ผัดกบกับทอดไข่ทอดไข่บ่ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องไข่ก็ทอดเป็น
สูตรไผสูตรมันคือกันแหละ
จะ จะแซ่บบ่แซ่บอยู่อีกเรื่องนึง นี่ผัดกบพี่น้อง เครื่องมีหยังเนี่ยเสียบตรงตามเครื่อง
เอ่อ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งพริกสด
ตะไคร้
ตะไคร้ข่า
ใบมะกรูด ข่าได้ใส่อยู่บ่
ใบมะกรูด
อืมข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือเก่าเลยพี่น้อง
แล้วก็เครื่องพริกแกง
เครื่องพริกแกง ผสมเครื่องพริกแกงสมพอสีมันออกตรงเนาะ สีแดงองตรงครับพี่น้อง
เดี๋ยวใส่สีว่างาม
สีสันผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกบ ปรุงบ่บัดนี้เชฟโต้ง
เดี๋ยว ให้มันเดือดกัน สิเปื่อยๆกัน
นี่บ่เครื่องปรุงเฮา เครื่องปรุงพี่น้อง น้ำตาล ผงปรุงรส ผงนัว ซอสฝาเขียวพี่น้อง ซอสหอย กับน้ำปลา
จังมาเบิ่งไหม
ตามนี้เลย ถ้าจะข้าวพี่น้องให้มันเดือดก่อนค่อยมาเบิ่งใหม่ ถ้าเบิ่งตอนปรุงเด้อพี่น้องเอ้ย มาต่อพี่น้อง คืออะไรบัดนี้อุ้ย วันหอมๆเลยพี่น้องเลย โอ้มันก็สุดเท่านั้นแล้วนี่ ขนาดท่านได้ปรุงหอมบัดนี้ ใส่เกลือใส่หยังหรอบ่โอ้ใส่ได้สักหน่อย ใส่เครื่องมันเนาะใส่ตำเครื่อง
ใส่เกลือใส่ชูรสแล้ว
โอ้
ตำด้วยเครื่อง
ใส่อีกบ่สุดรส
ใส่
โอ้ ของนัว
ซอสหอย
ซอสหอยนิดหน่อยพี่น้อง เอาละสุดตรงมันหลายโพด ใส่หลายมันขิว อืมผงนัวพี่น้อง อ่ะ ผงปรุงรส อยากจะมาตามใจชอบ มีสอนอยู่ด้วยสอน นะ
สองซ้อน
นิดหน่อยพี่น้อง ใส่หลายหวานหลายอันนี้ ใส่หลายเสียบหลายเลย ใส่หลายหวานหลาย มาน้ำปลาลงพี่น้อง
โอ้
โอ้ฝาหลุด ปลากับฝาหลุดพี่น้องเอ้ย เปิดแห้งเด้อ อือเสียงปวดบุบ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 
ทั้งคืน
เอาไหนลงเนี่ยกวนเนี่ยเอาคุณมาผักกระช่ายนี่บอก พี่น้อง ผักเอา กระชาย กับพริกไทยอ่อน คนก่อนมาเสียบตรงคนก่อน เอาละทอด ทอดจะชิมอยู่ใช่ละ
ซ้อน ซ้อนอยู่พูด
อือ อยู่ไก่เด้อน้องโอ้ปวดขา โอ้
ยาได้ยาหลงคุกกันเด้อ โศกเลยเลย
สอนจะชิมสอนจะชิมด้วยพี่น้อง นะสอนจะชิมด้วยนี่ โอ้เป็นเป็นเขาก็เป็นของเสียบตรง มันจะตรงชิมเลย ใส่ลง
มันก็สุดยอดอยู่แล้ว
ใส่ลงนี่ ไข่ลงไป ไข่ลง กะเพราลงที่หลังปิดท้าย
ตัวนี้สุกป่ะ
โอ้ไข่ ไข่เม็ดพี่น้อง กดผักลงข้างใต้สดๆ สิอืมจัดจาน สุดเท่านั้นแล้วนั่น
จานเลย จานเปื่อย กะเพรา
เออคือตัดซิ่งติดใจด้วยรสชาติ อ่า ไข่ข้าวสุก จริงๆมันก็สดแต่ว่ากินสดๆนี่พี่น้อง
สิบสามนาที
เอาพี่น้องต่อ อือคือสิคักแล้วล่ะบัดนี้ซิมไปแล้วครับพี่น้องปิดไฟเชฟ ปิดไฟใส่ใบกะเพราครับพี่น้อง เอาลงเลยเชฟ จั่ว
โอ้หอมหัว
สี่คือแนว กดลงไปนะ กดลง กดใบกะเพราลง
มันกลัวเขากูจะเอาใส่นี่แหละ
ส่วนเพิ่นมา อันนี้ส่วนชิม โอ้ หอมพี่น้องหอมตีดังตุบๆ
มีผัดเผ็ดปลาดุกมื้อ
น้องลงไปเบิ่งไกลๆกันนะ น้อง โอ้หอมห่วย สดเท่านั้นแล้วพี่น้อง
นั่นบ่ ถาดข้าวจานข้าวเจ้า
กระมังที่ต้องเครื่องพูด
ใส่กระมัง
ไอ้กระมัง
ใส่ซ้ำบอกไก่เลย
เอ้ย
พี่น้อง
ว่าอันเจ้าของกับตักเส้นนี้สำหรับกิน
โอ้คือว่าจะสิตักกัน
พี่น้อง
หัวอยู่บ้องริม
บ่หัวนะ บ่หัว
บ่มีหัว
ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนแล้วครับบ่าวชาน บ้านเมืองเตยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้แล้วพี่น้องสวัสดีครับ
หอมแซ่บหอมบ่ครับ